ครับน้องแก้มครับ
ค่ะ
วันนี้มาไกลเลย
ใช่ค่ะ
มีตั๋วยังฮะ
อะไรนะคะ
มีตั๋วยัง
มีแล้วค่ะจองรอบต่อปี
อ๋อ ค้างคืน
ค้างคืนหนึ่งค่ะกลับพรุ่งนี้
ตอนนี้นะครับ วันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
อันนี้จากเพชรบูรณ์ครับ
จากไหนลูก พิโลกค่ะ
พิษณุโลก
ค่ะ
กำแพงเพชรก็คือตอนนี้มารอตั๋ว
ใช่แล้วค่ะ
ตั๋วเหลือกี่ใบครับเนี่ย
เห็นได้ยินว่าเหลืออยู่300อะค่ะ
300ก็ช่วงนี้ก็ยังโอเคนะเดี๋ยวสักพักก็คงไม่พอแล้ว
ลุ้นฝนอย่างเดียว
อย่าให้ฝนตกอย่างเดียวอะค่ะ
ตกมาแล้วเนี่ย
แต่เราก็เตรียมชุดกันฝนมาด้วยนะคะ
อ๋อครับ นี่ครับแฟนบอลจาก จังหวัดใกล้ๆครับพี่จากไหนครับ
กำแพงเพชรนี่ครับ
กำแพงเพชร
ครับ
ก็มารอซื้อตั๋วครับวันนี้ตั๋วก็มีประมาณ300ใบ มาไกลไหมพี่
พิโลกครับ
พิษณุโลกครับ ตอนนี้นี่ ที่สนามทุ่ง ทะเลหลวงนะฮะก็แฟนบอลก็มาเข้าคิวรอซื้อตั๋ว คู่ เจ้าถิ่นสุโขทัย เจอกับ กิเลนผยอง วันนี้มีฝนตกมาตั้งแต่เช้าฮะแล้วก็ มาช่วงมาสักพักก็ตกมาหน่อยหนึ่ง ก็ท้องฟ้าก็เริ่มโปร่ง